สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกครั้งนะคะ กับเล่าเรื่อยเปื่อยกับ Holy Miss ค่ะ โดยที่ว่ายังอยู่ในเรื่องของความเชื่อแปลกๆรอบโลกนะคะ อันนี้เป็น อี พี ที่สามของเรื่องนี้แล้วค่ะ โดยที่มาเริ่มกันอย่างรวดเร็วเลยนะคะ เพราะว่าความเชื่อนี้เนี่ยที่เราจะนำเสนอเป็นความเชื่อแรก มันเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับรูปภาพที่เราเอาขึ้นมานี้ค่ะ ความเชื่อนี้เนี่ยเป็นความเชื่อเกี่ยวกับคำสาป Evil Eye นะคะ มันเป็นความเชื่อในแถบเมดิเตอร์เรเนียนแล้วก็ Middle East ค่ะ แต่ว่าเขาก็บอกว่าความเชื่อนี้เนี่ยในทางละตินอเมริกาแล้วก็เอเชียใต้ก็มีความเชื่อนี้เช่นเดียวกันค่ะ โดยที่ความเชื่อนี้เนี่ยจะเกี่ยวกับคนที่ประสบความสำเร็จมากๆ หรือว่าครอบครัวไหนที่โชคดีมากๆ ประสบความสำเร็จมากๆนะคะ ครอบครัวนั้นหรือคนคนนั้นเนี่ยจะทำให้เทพเจ้าโกรธ หรือบางทีเกิดความอิจฉาริษยาขึ้นมาค่ะ และถ้าหากว่าทุกคนเนี่ยได้ฟังใน Holy Miss Holy Miss กันบ้างนะคะ ก็จะรู้ค่ะว่าจริงๆแล้วเวลาที่เทพเจ้าโกรธโมโหเนี่ยบางทีควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้นะคะ แล้วก็ทำร้ายคนอื่น ทำร้ายตัวการที่ทำให้เขาโกรธอย่างรุนแรง แล้วก็บางทีไม่มีเมตตาเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยใครก็ตามที่รู้สึกว่าตัวเองประสบความสำเร็จมาก รวยมาก สวยมาก เก่งมากนะคะ บางทีเมื่อเทพเจ้าโกรธแล้วเนี่ย มันอาจจะทำให้สิ่งต่างๆที่คุณได้รับมาเนี่ยกลับตาลปัตรกันไปเลยก็ได้ค่ะ ถ้าเกิดสวยก็อาจจะถูกทำให้มีเรื่องราวอะไรแล้วก็เสียโฉมไป ถ้าเกิดรวยก็มีปัญหาแล้วก็ล้มละลายไปจากมหาเศรษฐีกลายเป็นยาจกก็ได้นะคะ และวิธีการที่จะป้องกันเทพพิโรธลงมาที่เราเนี่ย เขาเชื่อกันว่าให้ใส่เครื่องประดับหรือว่าพกเครื่องรางที่เป็นรูป Evil Eye ดังภาพที่ขึ้นมานี้ค่ะ คือบางพื้นที่เนี่ยจะเรียกว่า NASA นะคะ ซึ่งเขาบอกว่าเครื่องรางนี้เนี่ยจะทำให้หลบเลี่ยงแรงพิโรธของเทพเจ้าได้ เหมือนคล้ายๆกับว่าเพิ่มแต้ม Dexterity Evasion ทำให้ท่านปล่อยความพิโรธมาก็จะไม่โดนเราค่ะ ความเชื่อนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันมีมาตั้งแต่ก่อนคริสตกาลเลยนะคะ มีการบันทึกว่าพบเครื่องรางแบบนี้เนี่ยที่เก่าแก่ถึง สามพันสามร้อย ปีก่อนคริสตกาลเลยทีเดียว ด้วยการที่ว่าเครื่องรางนี้เนี่ยมันมีรูปคล้ายกับดวงตาใช่ไหมคะ เขาเชื่อกันว่าคนเราเนี่ยสามารถทำร้ายผู้อื่นทางสายตาก็ได้ เวลาที่เราอิจฉาหรือว่าเกลียดชังใครเนี่ยเรามองเขาบางทีเราแสดงออกทางสายตา นั่นก็คือ Evil Eye ค่ะ ซึ่งยิ่งถ้าหากว่าตัวเราเด่นดังเท่าไหร่เนี่ย คนเหล่านี้ก็จะยิ่งมากขึ้นเท่านั้น และเราก็จะโดนสายตาเหล่านี้มากขึ้นไปด้วยกันค่ะ และถ้ามันแสดงออกทางสีหน้าขนาดนี้แล้วอ่ะ คุณลองคิดดูสิคะว่าในใจเขาเนี่ย เขาจะคิดไปถึงไหนแล้ว เขาอาจจะสาปแช่งเราให้เราไม่ได้ไปผุดไปเกิด ให้เจอโชคร้าย ให้เจออะไรไม่ดีไม่ดีต่างๆนานา ให้สิ่งที่เรามีมันหายไปก็ได้ค่ะ และก็ยิ่งมากคนเนี่ย บางคนเขาไม่ธรรมดานะ เขาอาจจะหาวิธีใดวิธีหนึ่งที่จะมาทำลายเราก็ได้ ดังนั้นเนี่ย เครื่องราง Evil Eye นี้อาจจะช่วยทำให้ เราเนี่ย สามารถมองทะลุปุโปร่งค่ะ รู้ว่าใครมาดีใครมาร้าย เอาจริงๆในทางจิตวิทยาเนี่ย รูปร่างที่มันคล้ายดวงตานี้เนี่ยอาจจะทำให้คนที่เห็นรู้สึกว่าถูกจ้องมองก็ได้ คือคล้ายๆกับว่าถ้าเราใส่อยู่เนี่ยก็เหมือนกับว่าคนที่จ้องมองเราแบบที่ไม่ชอบเกลียดเรา คือเขาอาจจะแบบอืมต้องมีวิธีการจ้องมองที่ไม่ปกติแน่นอน เขาเห็น Evil Eye เนี่ยเขาก็รู้สึกเช่นเดียวกันว่าเขาถูกจับตามองอยู่ด้วย ดังนั้นมันก็เลยจะเหมือนเป็นเกราะป้องกันสำหรับคนที่สวมใส่ ว่า เราเองก็มีตาที่คอยระแวดระวังไว้ให้กับตัวเอง และคนที่ปองร้ายก็อาจจะไม่กล้าทำอะไร เนื่องจากว่าถ้าหากว่าทำอะไรไปแล้วก็จะมีคนเห็นด้วยก็เป็นได้ค่ะ มาดูต่อกันกับความเชื่อต่อมาเลยค่ะ มันเป็นความเชื่อที่ สิบห้า ตั้งแต่ที่เราเล่ามากันทั้งหมดนะคะ เป็นความเชื่อที่สองที่เราเล่าในวันนี้ โดยที่ความเชื่อนี้เนี่ยเป็นการซ่อนนิ้วโป้ง ไว้อาจจะเป็นในกำมือหรือว่าอาจจะซุกไว้ในกระเป๋ากางเกง หรือว่าในกระเป๋าในที่ไหนก็ตามนะคะ เมื่อที่คุณต้องอยู่ในสุสานหรือว่าเดินผ่านสุสานค่ะ นี่เป็นความเชื่อของญี่ปุ่นนะคะ ที่เชื่อว่ามันเป็นการปกป้องคุ้มครองพ่อแม่จากความตายค่ะ โดยเหตุผลของความเชื่อนี้เนี่ยค่อนข้างจะเรียบง่ายนะคะ มันจะคล้ายๆกับว่าหมายเลขสี่ที่มีคำพ้องเสียงอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเขาบอกว่านิ้วโป้งในภาษาญี่ปุ่นเนี่ยมีการพ้องเสียงเป็นความหมายว่าเป็นนิ้วของพ่อแม่ ดังนั้นแล้วการที่เราจะไปอยู่ใกล้ความตาย ซึ่งแน่นอนว่าสุสานเนี่ยเป็นที่ที่มีความเกี่ยวข้องกับความตาย เมื่อ เราไปที่นั่นเนี่ยแสดงว่าถ้าเราชูนิ้วโป้งออกมาเนี่ยความตายจะมองเห็นพ่อแม่เรา และถ้าเราอยากจะให้ท่านอยู่กับเรานานๆ มีอายุยืนยาวเนี่ย ก็ต้องซ่อนไม่ให้ความตายเห็นท่านค่ะ ดังนั้นแล้วเวลาที่เดินไปในสุสานหรือว่าเดินผ่านเนี่ย ก็จะต้องซ่อนนิ้วโป้งไว้ การทำเช่นนี้เนี่ยก็อาจจะทำให้ยมทูตที่ประจำการที่สุสานนั้นพอดีเนี่ยบังเอิญอาจจะอยู่ตรงนั้นพอดีนะคะ เขาก็จะได้ไม่เห็นถึงพ่อแม่ของเราแล้วก็ไม่ได้ไปกระตุกต่อมท่านให้มาเอาชีวิตของพ่อแม่เราค่ะ มาต่อกันที่ความเชื่อต่อมาเลยนะคะ ความเชื่อที่ สิบหก ที่เราจะนำมาเล่ากันในวันนี้เนี่ย เราจะพาทุกท่านไปยังรัสเซียเลยค่ะ ความเชื่อนี้เป็นความเชื่อเกี่ยวกับดอกไม้สีเหลืองค่ะ โดยที่ว่าแน่นอนว่าคุณน่าจะรู้ชื่อเสียงเรียงนามของชาวรัสเซียว่าสาวๆหนุ่มๆอ่ะฮอตมาก ขาวเนียนทั้งภายนอกทั้งภายในเลยนะคะ อมชมพูไปทั้งตัวเลย ถ้าเกิดว่าคุณได้มีโอกาสที่จะใกล้ชิดกับคนชาตินี้เนี่ย อยากจะทำอะไรที่ทำให้เขาประทับใจ ให้ดอกไม้ซะหน่อย แต่ว่าดอกไม้สีเหลืองอาจจะไม่ใช่ตัวเลือกที่ดีนะคะ ซึ่งถ้าหากว่าเรารู้เกี่ยวกับความเชื่อของสีนะคะ อย่างสีดำเป็นสีแห่งความตาย สีแห่งความชั่วร้ายเนี่ย ที่รัสเซียเนี่ย สีเหลืองก็คือเป็นสีที่ไม่ดีเหมือนกันค่ะ เพราะว่ามันสื่อถึงการแยกทาง การพลัดพราก ความไม่ซื่อสัตย์ และความตายค่ะ ดังนั้นแล้วเนี่ย บางทีแล้วถ้าสำหรับชาวรัสเซียนะคะ คุณให้ดอกไม้สีดำเนี่ย บางทีอาจจะยังดีกว่าคุณให้ดอกไม้สีเหลืองเลยค่ะ อย่าไปคิดนะคะว่าคุณรู้สึกว่าเขาช่างสดใสเหมือนดอกทานตะวัน คุณให้ดอกทานตะวันเนี่ย เขาอาจจะตบป้าบคุณมาทีนึงเลยก็ได้นะคะ เหมือนแบบเกลียดกันเหรอ อะไรอย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าหากคุณจะสร้างความประทับใจให้เธอหรือเขาจดจำเนี่ย เตรียมดอกไม้สีเหลืองไปให้เลยก็ได้นะคะ เธอจำแน่ค่ะ แต่ว่าไม่ใช่ในทางที่ดีค่ะ มาฟังกันต่อสำหรับความเชื่อต่อมาเลยดีกว่าค่ะ ความเชื่อนี้เนี่ยเป็นความเชื่อเกี่ยวกับคนที่รักความสะอาดค่ะ มันเป็นความเชื่อเกี่ยวกับการกวาดพื้นนะคะ โดยในแถบละตินอเมริกาน่ะ เขาเชื่อว่าถ้าหากว่าอยู่ๆคุณลุกขึ้นมากวาดพื้น ขอให้ระวังไม้กวาดไว้ให้ดีนะคะ เพราะว่าถ้าคุณกวาดพื้นแล้วโดนเท้าของตัวเองเนี่ย จะทำให้คุณต้องโสดไปตลอดชีวิตเลยค่ะ โดยที่เขาเล่าว่าเนี่ย มันเกิดจากถ้าผู้หญิงที่ไม่เก่งเรื่องงานบ้านงานเรือนเนี่ย ขณะที่กวาดพื้นแล้วยังกวาดพลาดไปโดนเท้าของตัวเองเนี่ย ผู้หญิงแบบนั้นเนี่ยไม่มีทางที่จะเป็นภรรยาที่ดีได้ เพราะฉะนั้นแล้วก็จงอยู่โสดต่อไปนะคะ แต่ว่าทางชาวละตินอเมริกาเขาก็มีวิธีแก้เคล็ดของเขาค่ะ ซึ่งก็คือเขาบอกว่าถ้าเกิดเผลอกวาดโดนเท้าปุ๊บเนี่ยให้รีบถมน้ำลายไปยังไม้กวาดนะคะ ซึ่งแม่หมอคิดว่าการถมน้ำลายมันไม่ใช่พฤติกรรมที่ดีเลยค่ะ บางทีแล้วแม่หมอไม่เข้าใจนะคะว่าถมน้ำลายแล้วมันช่วยอะไรตรงไหนค่ะ ยิ่งทำให้สกปรกไปกว่าเดิมนะคะ แต่ว่าสำหรับความเชื่อนี้เนี่ยมันมีความเชื่อที่สุดโต่งกว่าการโสดตลอดชีวิตอีกค่ะ ที่อัฟกานิสถานนะคะ เขาบอกว่าถ้าหากว่าคุณกวาดกวาดพื้นไปเนี่ย แล้วดันไปกวาดโดนเท้าคนอื่น พ่อหรือแม่ของคุณเนี่ยจะเสียชีวิตค่ะ คือถ้ากวาดบ้านแล้วมันจะร้ายแรงขนาดนี้นะ ยอมอยู่บ้านที่สกปรกดีกว่าไหมคะ ในเคสนี้เนี่ยแม่หมอคิดว่าบางทีแล้วเขาอาจจะอยากให้คุณเนี่ยเหมือนเวลากวาดบ้านบางทีฝุ่นมันจะฟุ้งใช่ไหมคะ มันก็เลยจะทำให้ถ้าคุณกวาดอยู่ณตอนที่คุณอยู่คนเดียวเนี่ยบางทีอาจจะดีกว่าเพราะว่าฝุ่นฟุ้งมันอาจจะไปรบกวนคนอื่นคนอื่นอาจจะแพ้ฝุ่นก็ได้ หรือบางทีมันอาจจะเป็นเกี่ยวกับในเรื่องมารยาทอะค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม้กวาดเนี่ยคุณกวาดไปโดนคนอื่นคนอื่นเขาก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยอะไรนะมาทำไมต้องมากวาดโดนด้วยแถมมันเป็นสิ่งที่สกปรกเก็บฝุ่นเก็บ ไวรัสเชื้ออะไรต่างๆ ในตัวไม้กวาดอยู่แล้วเนี่ยเอาสิ่งสกปรกไปโดนเขาก็ไม่พอใจอยู่แล้วใช่ไหมคะเขาก็อาจจะอยากจะให้คุณระวังเรื่องนี้ไว้ค่ะ และเรามาต่อกับความเชื่อต่อไปกันเลยนะคะ ความเชื่อนี้เนี่ยมันเกี่ยวกับอาการคันค่ะ ทั้งที่ไทยเนี่ยเราก็มีเพลงที่ติดปากอยู่ในช่วงหนึ่งนะคะ เพลงคันหู บางทีแล้วเราก็มีคำพูดติดปากว่า อื้อหือ คันไม้คันมือ คันปากอยากเมาส์ อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ แต่ในความเชื่อนี้เนี่ยมันเป็นอาการคันที่ฝ่ามือค่ะ โดยความเชื่อนี้ในแถบแคริบเบียนเนี่ยบอกว่าอาการคันมือเนี่ยแสดงว่าคุณจะต้องเสียเงิน หรือบางทีแล้วอ่ะมันอาจจะเป็นการเสียเงินที่มากกว่าที่คุณคิดนะคะ แต่ว่าถ้าอยากจะให้รายละเอียดมากกว่านั้นเนี่ยในตุรกีบอกว่าถ้าคุณคันมือซ้ายคุณจะต้องเสียเงินจำนวนมาก หรือว่าบางทีแล้วคุณอาจจะต้องถึงกับไปยืมเงินคนอื่นเลยก็ได้ แต่ว่าถ้าคุณคันมือขวานะคะ คุณจะได้รับเงินค่ะ โดยความเชื่อนี้เนี่ยมันอาจจะเกิดจากกระบวนการทางจิตวิทยานะคะ ที่มือเนี่ยมันค่อนข้างจะมีความเกี่ยวข้องกับการจับจ่ายใช้สอย บางทีถ้าหากว่าคุณรับรู้เรื่องการเงินเงินเข้าเงินออกของตัวคุณเนี่ยมันอาจจะทำให้ส่งผลให้คุณรู้สึกบางสิ่งบางอย่างและอาการคันมือเนี่ยอาจจะเป็นหนึ่งในอาการนั้นที่เกี่ยวกับการเงินของคุณก็เป็นได้ แต่ว่าถ้าหากว่าอาการคันมือนี้มันคันหนักมากจนคุณอยากที่จะเกานะคะ ในทางความเชื่อเชื่อว่าถ้าคุณเกามันจะทำให้เกิดผลตรงกันข้ามค่ะ เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกไปว่าในตุรกีบอกว่าถ้าคันมือซ้ายคุณจะเสียเงิน ถ้าคันมือขวาคุณจะได้เงินเนี่ย ถ้าคุณคันมือขวาเนี่ยอดทนหน่อยนะคะ เอาได้เงินมาดีกว่าเสียเงินค่ะ แต่ว่าถ้าคันมือซ้ายนี่รีบเกาเลยนะคะ เกาแรงๆค่ะ มันจะได้เผื่อว่ามันจะได้เงินเยอะๆนะคะ ไอ้เกาแรงๆเนี่ยแม่หมอเสริมไปเองนะคะ แต่เอาจริงๆแล้วเนี่ยอาการคันมือเนี่ยมันมีความเชื่ออื่นอีกหลากหลายนะคะ เหมือนกับว่าถ้าเกิดคุณเห็นคนที่มีอาการคันมือเกามือเนี่ยแสดงว่าคนคนนั้นเนี่ยเป็นคนที่เหมือนโลภมากเห็นแก่เงินอะไรอย่างนี้ หรือว่าบางทีแล้วถ้าคุณคันมือขวาเนี่ยสิ่งที่จะเข้ามาอาจจะไม่ใช่เงินก็ได้นะคะ แต่อาจจะเป็นคนรักใหม่ของคุณก็ได้ค่ะ ถ้ายังไงแล้วถ้าคุณเกิดคันมือขวาขึ้นมาเนี่ยขอให้คุณเลือกเชื่อในแบบที่คุณชอบแล้วกันค่ะ อยากจะได้เงินหรือว่าอยากจะได้คนรักหรือว่าอยากจะได้ทั้งสองอย่างก็เชื่อแบบนั้นไปแล้วกันนะคะ มาถึงความเชื่อต่อมาค่ะ ความเชื่อที่ สิบเก้า นะคะ ความเชื่อนี้ค่อนข้างจะเป็นการที่สมเหตุสมผลหน่อยค่ะ มันเป็นการกางร่มในบ้านหรือในอาคารนะคะ จะนำพาโชคร้ายมาให้ค่ะ ซึ่งมันสมเหตุสมผลอย่างไร เพราะเวลากางร่มเนี่ย คือนอกจากว่าขนาดมันจะใหญ่เทอะทะ และบางทีมันอาจจะไปชนสิ่งต่างๆเสียหายได้ใช่ไหมคะ ถึงคุณจะแบบดูดีแล้วเนี่ย แต่บางทีณตอนที่คุณเปิดร่มออกมากางร่มออกมา มันมีการแบบเด้งออกมาเนี่ย คุณอาจจะไปแบบสะบัดทิ่มแทงคนที่อยู่รอบตัวคุณก็ได้นะคะ อาจจะทำร้ายร่างกายเขา หรือว่าเหมือนเดิมค่ะ ทำให้ของเสียหาย ดังนั้นแล้วเนี่ย การที่คุณกางร่มในบ้านเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องดีแน่นอน ใครจะมาอยู่ดีๆ แล้วจะมากางร่มที่บ้าน เออ แปลกด้วยนะคะ แต่ว่าไอเหตุผลเหล่านี้ที่เราพูดออกมาเนี่ย ไม่ใช่เหตุผลทางความเชื่อค่ะ เพราะทางความเชื่อเนี่ยเขาบอกว่าถ้าหากว่าคุณกางร่มนอกบ้านเนี่ย มันเหมือนเป็นการกันแดดกันฝน เพราะว่านอกบ้านเนี่ยจะมีพลังของเทพเจ้าแห่งพระอาทิตย์นะคะ การกางร่มหมายถึงการที่คุณเกรงกลัวต่อพลังนั้น แล้วก็คุณให้ความเคารพต่อเทพเจ้านะคะ แต่ว่าพอคุณเข้าบ้านมาแล้วคุณอยากจะกางร่มเนี่ย ที่นั่นพลังของเทพเจ้ามันเข้าไม่ถึงไง แสงแดดมันเข้าไม่ถึงไง แล้วคุณจะมากางอะไรในนั้น คุณแบบจะทำความเคารพพร่ำเพรื่อแบบนี้ไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ถ้าคุณกางในบ้านเนี่ย ถือเป็นการดูหมิ่นเทพเจ้าแห่งพระอาทิตย์ค่ะ และอย่างที่บอกไปว่าเทพเจ้าพิโรธเนี่ยมันไม่ใช่อะไรที่น่าอภิรมย์เลย เพราะบางทีเขาจะดลบันดาลให้เกิดสิ่งร้ายๆกับเรานะคะ แถมไอ้กางกางร่มเนี่ยก็อย่างที่บอกไปเรามักจะกางกันแดดกันฝนใช่ไหมคะ และการกันฝนเนี่ย ก็ไปตรงกับสำนวนในภาษาอังกฤษค่ะ ว่า rain on my parade ก็คือเหมือนกับว่าคุณเนี่ยกำลังจะมีความสุขและกำลังจะมีสิ่งดีๆกำลังจะแฮปปี้เหมือนพาเหรดมันก็เป็นการเฉลิมฉลองใช่ไหมคะ แล้วดันฝนตกงดพาเหรดค่ะ ก็คือแบบเหมือนเป็นการที่ถูกทำลายความสุขไปนะคะ อีกในหนึ่งเนี่ยคุณน่าจะได้ยินกันบ่อยค่ะ เพลง Rain on Me ที่ Lady Gaga กับ Ariana Grande นะคะ ได้ ร้องไว้ ซึ่งบอกว่าคุณเอาทุกอย่างมาลงที่ฉันเลย ระบายอารมณ์กับตัวฉัน อะไรก็ได้มาลงกับตัวฉันเนี่ยแหละ ฉันยอมรับได้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เชื่อว่าสองคนนี้ชอบที่จะกางร่มในบ้านค่ะ มันเหมือนเป็นการที่ว่าเรียกเอาสิ่งร้ายๆเข้ามาหาตัวนะคะ เอามาลงที่ตัวคุณเองเนี่ย บางทีแล้วคุณกำลังจะมีความสุข คุณอาจจะต้องการความ challenge หน่อยในชีวิต หรือว่าความท้าทายนะคะ ก็อาจจะไปลองกางร่มดูก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าชีวิตมันราบเรียบเกินไป ก็อาจจะมีสีสันดีค่ะ โอเคค่ะ มาต่อกับความเชื่อถัดไปดีกว่าค่ะ ความเชื่อนี้เนี่ยมันจะเป็นความเชื่อสุดท้ายที่เราจะนำเสนอเล่าให้ทุกคนฟังในคลิปนี้นะคะ โดยที่ความเชื่อนี้เนี่ยทุกคนอาจจะเคยได้ยินหรือเปล่าคะ หรือว่าไม่เคยได้ยินก็ไม่รู้เหมือนกัน เอางี้เวลาที่เราจามฮัดชิวเนี่ย แล้วบางทีคนที่อยู่ใกล้ๆจะมาพูดบอกว่า bless you หรือว่า God bless you นะคะ ซึ่ง มันเป็นคำพูดที่ดีค่ะ และจริงๆแล้วความหมายก็ตรงตัวนะคะว่าขอให้คุณโชคดี ขอให้พระเจ้าคุ้มครองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โดยที่ bless you เนี่ยมัน ได้ยินแล้วคุ้นๆไหมคะ เหมือนเวลา ฮัดจิว แล้วก็ bless you มันจะเป็นคำพ้องเสียงกันกับเสียงจามนะคะ ในยุโรปศตวรรษที่หกเนี่ยเชื่อว่าเวลาคุณจามอ่ะ เป็นการที่คุณเอาสิ่งชั่วร้ายออกจากตัว และดังนั้นแล้วเนี่ยหลังจากที่คุณเอาสิ่งชั่วร้ายออกจากตัว เขาก็เลยพูดแบบนี้เพื่อเป็นการแสดงความยินดี คุณได้กำจัดสิ่งชั่วร้ายออกไปแล้วนะ และรวมถึงในทางโรมันนะคะ การจามแรงๆเนี่ยเขาเชื่อว่าบางทีวิญญาณของคุณเนี่ยจะหลุดออกจากร่างไปด้วย ดังนั้นการพูดว่า bless you หรือว่า God bless you นะคะ ก็จะเป็นการที่เตือนสติค่ะ เรียกวิญญาณของคุณกลับเข้าสู่ร่างอย่างปลอดภัย แต่มันก็มีอีกหนึ่งเรื่องราวค่ะ ที่มันค่อนข้างน่าหดหู่เกี่ยวกับความเชื่อนี้นะคะ ซึ่งณตอนที่มันมีการกระจายของโรคระบาดนะคะ Black Plague หรือว่ากาฬโรค ช่วงนั้นมันก็จะมีแบบเหตุการณ์ที่สูญเสียมากมายนะคะ เขาเชื่อกันว่าเวลาที่ได้ยินเสียงจามเนี่ย คือเหมือนคนเหล่านั้นอ่ะเป็นผู้ที่ติดเชื้อเป็นผู้ป่วยนะคะ แล้วก็มันจะมีอนาคตจุดจบอันใกล้ ซึ่งรักษาก็ไม่หายเนาะในยุคนั้น เวลาที่เขาได้ยินคนจามเนี่ย เขาก็เลยพูดว่า bless you เหมือนขอให้พระเจ้าคุ้มครอง อาจจะเป็นทั้งในเชิงความหมายที่ว่าขอให้คุ้มครองและขอให้คุณหาย หรืออีกในหนึ่งขอให้คุ้มครองและก็จากไปอย่างสงบด้วยค่ะ ก็จบแบบเศร้าหน่อยนะคะสำหรับเล่าเรื่อยเปื่อยในคลิปนี้ค่ะ และก็ประมาณนี้นะคะสำหรับความเชื่อแปลกๆรอบโลกที่เรานำมาเล่าให้กับทุกคนฟังในวันนี้ จริงๆแล้วมันยังมีความเชื่อแปลกๆอีกมากนะคะ และเราจะทยอยเอามานำเสนอให้กับทุกท่านได้รับชมรับฟังอีก แต่ว่าขอพักก่อนค่ะในเล่าเรื่อยเปื่อยคลิปหน้าเนี่ยจริงๆมีหัวข้อแล้วนะคะ มันเป็นหัวข้อที่เกิดจากแม่หมอเนี่ยพยายามแบบลิสต์ที่จะทำหัวข้อดูไพ่ว่าจะใช้ไพ่อะไรดี ก็ดูไปดูมาแล้วก็เจออะไรที่น่าสนใจค่ะ ถ้าทุกคนอยากจะรู้นะคะ อย่าลืมติดตามชมกันต่อไปในเล่าเรื่อยเปื่อย อี พี ต่อไปนะคะ แต่สำหรับวันนี้เนี่ย ขอตัวลาไปก่อนค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ